อันนี้เขามาตั้งไว้นะคะ น่าจะเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่ง ตอนแรกนึกว่ามาตั้งเครนก่อสร้างอะไรเปล่า มันคือดีไซน์กะเพราเนื้อเผ็ดๆตามสั่งเลยอ่ะ อร่อยมากอ่ะ ชื่ออะไรนะแอม
Erasmus Brug
ขอเสียงอีกทีหนึ่ง
อ่า Erasmus Brug
อ่ะ
เละ
ขอเสียงอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้แล้วค่ะได้ครั้งเดียว
ที่สองสาวสองสาวจะเป็นไกด์ให้
จะ
เกือบ
เรา
เขียว
จะก่อนแล้วเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าพี่นุชจะเขียว
นี่คือสถานีรอตเทอร์ดัมเซ็นทรัล บรรยากาศก็จะแตกต่างจากอัมสเตอร์ดัมนะคะ จะมีเมืองมีตึก อันนี้เขามาตั้งไว้นะคะ น่าจะเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่ง ตอนแรกนึกว่ามาตั้งเครนก่อสร้างอะไรเปล่า มันคือดีไซน์ เมืองนี้จะเป็นเมืองอพวก architect หลังจากเกิดสงคราม ที่นี้มันโดนระเบิดตอนช่วงสงคราม มันก็เลยจะมีตึกอาคารที่สร้างใหม่ๆเยอะแยะเลย ทำไมถึงแนะนำร้านนี้
ก็ ก็เป็นร้านอาหารไทยค่ะเอาพาร้านที่แบบสำหรับคนเร่งด่วนนะคะก็เข้ามาปุ๊บได้อาหารไปปุ๊บกินได้ปั๊บเลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เจ้าของร้านนะคะ
ไม่ใช่
<laughs> แต่เป็นลูกค้า
สวัสดีค่ะ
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 พาเพื่อนมา
พี่ปูขอข้าวกะเพราเนื้อเผ็ดๆ แล้วก็หมูปิ้ง หมูปิ้งขายยังไงคะ
สามไม้ห้าค่ะ
เอามาสามไม้ค่ะ
หนูเอาอีกสามไม้ค่ะ
เอาหมูปิ้ง เอาหนูหมูปิ้งเหมือนกันค่ะสามไม้
เมื่อกี้สั่งอะไรไป
สั่งกะเพราปลาหมึกกับหมูปิ้งค่ะ
ปิ้ง
หมูปิ้งสามไม้เพราะว่าเผื่อท้องไปกินอย่างอื่นด้วย
คนข้างนอกสั่งปลาหมึกอะไรวะ ปลาหมึกผัดกะเพรา
กะเพราปลาหมึก
ของพี่ปูสั่ง
เผ็ดเผ็ด
กะเพราเนื้อ
อืม
อันนี้ไม่หิวเลยสั่งสองอย่างเลย
แล้วก็หมูปิ้ง
ไม่หิวเลย
แผนของเราวันนี้มีอะไรมั่งสาวๆบอกหน่อย คนสองคนนี้เป็นไกด์เป็นไกด์
ก็จริงๆแล้วพาพี่นุ่นไปถ่ายรูปอะค่ะก็เอาไปประกอบคู่มือนะคะเสร็จก็ไปนั่งกินข้างนอกตรงสวนแล้วจากนั้นก็ไปที่ City Hall ต่อค่ะแล้วก็จากนั้นเราก็ไปที่เอ่อตรงบริเวณมาร์คฮอลล์แล้วก็ Cubic House ไปถ่ายรูป
อือหือ
เหมือนเดิม
อือหือ
ก็เดินกิน
อื
<laughs> หาของกิน
อหือ
ส่วนคนนี้ก็ตามมากินอย่างเดียวเลย
อ่า
ไม่ได้เป็นไกด์อะไรทั้งสิ้น
สองคนนี้อยู่รอตเทอร์ดัมใครอยากแวะมาก็มาทักทายสองคนได้เนาะผัดกะเพราน่ากินมากเลย ส่วนอันนั้นอะไร
หมูปริ้งหมูปริ้ง
หมูปิ้ง เฮ้ยหมูปิ้ง
โอ้ ลูกชิ้นปลา
อ้วนใหญ่อร่อยมาก
แล้วก็ฟองผัก
อ่าร้านอลิส อันนี้เจ้าของร้านค่ะ
อร่อยมากมีหมูปิ้งไก่แดงอาหารตามสั่งส้มตำก็แซ่บปอเปี๊ยะกุ้งห่มผ้าผัดหมี่เหลืองเจโอเยอะก็มีนะคะก๋วยเตี๋ยวก็มี
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ร้าน
สนใจก็มากินได้ค่ะ
อร่อยไม่อร่อยดูคนนี้ยืนกิน
นี่อร่อยมาก
คือตามกฎเขาห้ามกิน เรายืนกินกันเรียบร้อยแล้วอดใจกันไม่ไหวกะเพราเนื้อเผ็ดๆตามสั่งเลยอ่ะ อร่อยมากอ่ะกะเพราไทยด้วย
จ้า
แซ่บมาก
นี่เมืองอาร์ต
ตอนนี้มานั่งปิกนิกกันค่ะ ปิกนิกตรงลาน มันจะ art คนละอย่างกับอัมสเตอร์ดัมเนาะที่เนี้ยเนาะช้อปปิ้ง
ใช่
ซึ่งนะตอนนี้ร้านร้านปิดใช่ไหม
ร้านปิดหมดเอาเราต้องเดินฝั่งนู้นนะลูกลูกศรด้วยเราต้องเดินฝั่ง
ตอนนี้เขาบังคับให้เดินตามเลน
วันนี้เอ่ออากาศดีคนก็ออกมาเดินตากแดด
ใช่
อากาศดีกับคนหน้าตาดี
ส่วน ส่วนเรานี่คือชินแดดแล้ว
<laughs>
ที่นี่ก็จะเห็นวัฒนธรรม ไม่ใช่สิความความผสมผสาน
ๆของหลายๆชาติ
ความผสมผสานของหลายๆเชื้อชาติ
เลี้ยวขวา แล้วเราก็จะเจอกับสัตว์เห่า
ตึกสวย
ตอนที่ตกรถไฟเหรอคะ
ใช่ตอนนี้ตกรถไฟ <laughs> ที่มารถตะดำแต่ไปเบด้าเฉยเลย
อ๋อไปไกลก็คันเมื่อกี้ไงที่มันไม่ที่มันไปต่อ
<laughs> นี่คือ Stadhuis โอ้ ที่นี่คือ Gemeente take ใหม่ค่ะ take ใหม่เมื่อกี้สะพานตรงนั้นชื่อสะพานอะไรนะ
เอรัสมัสบรูคเอรัสมัสบรูค
<laughs> สะพานสีขาวๆที่เป็นสะพาน สะพานแบบว่าเออเขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ของรอตเทอร์ดัมใช่ไหม
แนวๆนั้นนะคะเอรัสมัส
<laughs> เดี๋ยวพี่ต้องขึ้นชื่อไว้ก่อนนะ <laughs> งานประติมากรรมของที่นี่
มาแล้วข้างจากโบสถ์
อ๋อหมด
เขาจะดังทุกๆบ่ายโมงครึ่งใช่ไหม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ่า
เออจริงจริงจริงทุกๆบ่ายโมงครึ่ง
เขาจะดังทุกๆบ่ายโมงครึ่ง
อ๋อทุกบ่ายโมงครึ่ง โอ้ยหมาน่ารักจังเลย so cute อันนี้คือม้าคอนะคะ
เป็นตึกดินสอคิวเฮาส์อยู่ตรงนี้
ตุ๊ตุ๊ ตึกดินสอ อยู่ถัดตึกดินสอ
อยู่ ใช่อะค่ะไป
ไหนบ้านแอมอยู่ตรงไหน
จริงแล้วกินกินข้าวกินกับเพื่อนกับกินคนเดียวมัน
ตึกไหนตึกไหนไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอก
กลัวคนไปขอข้าวฟรี
ใช่
เดี๋ยวรอป้านุชเปลี่ยนแบตกัน นกเออใช่บางทีมันมีนกมาขยะ นกมันชอบคีบ ดอกอะไรราชาวดีเหรอไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเวลาสงกรานต์อ่ะมันจะเป็นดอกแบบนี้ค่ะ
ลั่นทม ไม่ใช่ ดอกมะลิไม่ใช่
หอมมากแต่กลิ่นเหมือนดอกราชาวดีรู้จักดอกราชาวดีป่ะหอมอ่ะ กลิ่นเหมือนราชาวดีมากเลย museum เขาปิดเนาะเขาก็เลยไม่ขาย
นี่เป็น museum เหรอ
เอ
ขายดิ
อของที่ระลึกของใน museum เห็นสะพานสีขาวๆที่เป็นยาวๆชื่ออะไรนะแอม
ระวังของที่ระทึก
Erasmus Brug
ขอเสียงอีกทีหนึ่ง
อ่า Erasmus Brug
อ่า
เละ
<laughs> ขอเสียงอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้แล้วค่ะได้ครั้งเดียว
ที่นี่เขาจะมีห้องให้เช่าซึ่งจะเป็นแชร์แชร์กัน เอ่อเขาชาร์จเดือนละสามร้อยห้าสิบยูโรต่อหนึ่งคน
อ๋อที่ตอนหน้าหนาวเขาก็มา
นี่
ใช่
แล้วข้างในก็จะเป็นน้ำน้ำอุ่นใช่ไหม
ใช่ ข้างในก็เป็นน้ำอุ่น
เพราะตอนนี้น้ำอุ่นไม่ไหว
เออ ตอนนี้คงน้ำอุ่นก็คง
พี่รู้ไปไหนแล้วมาดูนี่
ตายอ่ะ
Outer Haven ค่ะ Outer Haven ก็เป็นท่าเรือเก่า เป็นเรือที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
ต้องเก่าๆและคลาสสิก
เป็นเรือคลาสสิก ใช่ เป็นเรือคลาสสิก อันนี้เป็นเรือบ้านนะ มีคนอาศัยอยู่ จริง แล้วตอนนี้ก็ยังมีคนอาศัยอยู่ แต่ละเรือเนี่ยเขาก็จะมีชื่อของเขา แล้วเขาก็จะมีอายุของเขาว่า
ชื่ออะไร เรือชื่ออะไร
ไม่รู้ต้องไปดูตามป้าย
มันจะมีบอกข้างๆ
<laughs>
มันก็จะมีบอกเนาะ
เรือ
อ๋อ
เออ มันเป็น
ดอรุ
unique เหมือนกัน เพราะว่ามันมีอยู่ในเอ่อพิพิธภัณฑ์มามารูโดโดดะอะไรวะ
มาดูโรดัม
<laughs> มาดูพูดไม่ได้
มารูดอรัม
ดูโรดัมหรือมาโดรูดัม
อะไรนะ มารูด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 ัม
มารูดอ
มาดูดำดำ
มาดูดำๆอะไรดำๆ
<laughs> ชื่อเขาเพี้ยนหมดแล้ว
เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นที่พักอาศัยของผู้คน
อืม
ซึ่งมีราคาแพงมากนะคะ ตกห้องหนึ่งเนี่ย ราคาตกห้าแสน up ยูโรนะคะ
ห้าแสน ห้าแสนยูโร
ห้าแสนยูโรก็คูณไป
ประมาณกี่ตารางเมตร
อ่ะเออ
เล็ก
ก็ก็ไม่ใหญ่มากอะค่ะ
เล็กๆไง
แต่ก็ค่อนข้างเป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับคนมีสตางค์สำหรับคนเมืองนี้นะคะ
อือหือ อืม คนเลยว่ามีสตางค์อยู่ในตลาด
มีสตางค์แล้วก็มีสติ
<laughs> มีสตางค์อยู่ในตลาด
สติและสตางค์
ๆอาจจะไม่มีสติก็ได้มาซื้อที่นี่เพราะข้างล่างแม่งวุ่นวาย
ใช่
ใช่ไหมเป็นเราเราไม่อยู่นะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
แล้วแต่คนชอบค่ะ
สรุปมันคือมาดูโรดัม
มาดูรูดำ
มาดูมาดู
มาดูดำๆอยู่
มาดูรูดำเหรอใช่ป่ะ
มาดูโรดัม
อ๋อ มาดูโรดำไม่ใช่รูดำนะคะ
โรโรดัม
โรดำ มาดูโรดำ
เอ่อรู้สึกได้ว่าเราพูดถูกหรือไม่ก็คือการเจ็บคอ ถ้าเราเจ็บคอปุ๊บเนี่ย เรามาถูกทางแล้ว
แต่ว่านี่พูดถูกเพราะพูดไทยเจ็บคอตลอดเลย
ใช่เหรอไหม ตอนนี้เรามาที่ Tea Up เป็นชานมไข่มุก ตัวเองจะสั่งอะไร
อยากกินแบบพวกชาเขียว เขียวๆอ่ะ แล้วก็มีไข่นิดนึง มัทฉะ
มัทฉะ green tea
นึกว่าใส่ไข่แดงเลย
ไข่
ไข่เค็ม
พี่เอามัทฉะ green tea ไข่แดงเข้มๆ
ไข่แดงจริงเหรอ
<laughs> บ้า ที่พี่คิดมาจากบ้านแล้ว
อ่ะโอเค
I have something in my mind from my house already, so I would like to get a matcha matcha green tea matcha
โอ้โหคิดมาจากบ้านด้วย
มันเหลว
green tea with a pearl.
มันเย็นๆดิ
Hello ลอตโต้ อู้ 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 ลอตโต้ลอตโต้แมวของน้องแอม
สวัสดีครับกัน
เอ
ฮัลโหลค้รับ
ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยเอ้ ย น่ารักว่ะที่นี่เขาดีเนาะฝังลูกนิมิตเป็นทางเลย
อ๋อ
เอาทองมาแปะแล้ว
อันไหนลำไหนของแอมที่จะพาพวกพี่ไปนั่ง
เออ น่าจะเป็นลำนู้นนะคะสีขาวริมสุด ฝันฝันตื่นยังตื่นก่อน
<laughs>
คนนึงคันเหลืองๆอ่ะเวลาโทรเขาก็มารับ <laughs> แท็กซี่โบ๊ท
โค้กสักกระป๋องเลสักถุง
โอ้พี่ขอแค่เครื่องดื่มก็พอละ
พอได้
มันมันออกแบบให้คนที่นี่
เออมัน
ใช่ที่นี่
ฮอลแลนด์เท่านั้น
เออของเราคือ
แล้วดูขาเราดิ
ขาตึงสุดขาพี่ยังเออ
ก็ดูชะนีที่นี่สิแบบว่า เขา
ตรงนี้คือสะพานขาว
อันนี้ก็คือ international flag นะคะ ก็คือเป็นธงของนานาชาติมีทุกเชื้อชาติเลยค่ะ เพราะว่ารอตเทอร์ดัมก็คือเป็นเมือง international เป็นเมืองของคนทุกเชื้อชาติค่ะ ที่มาอยู่ร่วมกันที่นี่
อืม ตามนั้นค่ะ
สวิตช์อยู่ข้างหลัง
อืม ตอนนี้เข้ามามาร์คฮอลเป็นตลาด เป็นภาพดอกไม้สวยมาก อันนี้ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างหนึ่งของที่นี่เหมือนกันที่รอตเทอร์ดัม แต่ร้านมันไม่ได้เปิดร้านเนาะ
แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ละร้านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อือฮึอันนี้ที่เห็นเป็นช่องๆหน้าต่างข้างบนก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ที่คนอยู่ใช่ปะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าร้าน Asian Market โอ้ตื่นเต้นเหมือนเดินเข้าสวรรค์ ไม่คิดจะซื้อก็ต้องซื้ออะเอาจริงๆ
ไม่เอาแล้ว
อุ้ย
ผักบุ้งโคตรแพงเลย
แพงมากเลยอะแปดยูโรห้าสิบ
แปดห้าสิบ
เก็บไว้กินที่ไทยก่อนแล้วกันโหอันนี้
ยังไม่เคยไป
อันนี้ใบวาซาบิป่ะ อร่อย
อยากกินอ่ะซุกี้ปลาเนี้ยที่ต้องการ อยากได้ปลาแห้งอันเนี้ย
อืม
เอาไปทอดกินกินกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อย
อืม
โอ้มีเส้นหมี่มาม่าด้วยอ่ะ
อืม
เส้นหมี่